สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของพี่นั่นเองเนาะก็จะมารีวิวโปเกมอนระดับ S กันต่อนะคะซึ่งเป็น S ตัวใหม่ไหมก็ใหม่เหมือนกันเนาะเออที่เข้ามาได้ไม่นานนะคะก็ตัวนี้เนี่ยระดับ S ตัวนี้ก็คือตัวหนูชมพูนะคะหรือเอ็มริตนะคะทุกคนเอ็มริตนะก็จะเป็นตัวที่ได้มาจากตู้ประมูลนะคะตู้ประมูลที่ด้านบนเนาะที่สุ่มการแข่งขันประมูลนะคะระดับ S Plus แล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะก็จะเป็นตัวใหม่ที่ได้จากตรงนั้นมาเนาะตู้สุ่มทั่วไประดับ S เนี่ยไม่มีนะคะสำหรับตัวนี้ตัวนี้น่าเล่นไหมน่าปั้นไหมก็ไม่เห็นมีคนเล่นทุกคนปั้นนะเออแต่ก็จะมารีวิวให้เผื่อใครอยากจะเห็นหนูชมพูว่าเป็นยังไงบ้างเอฟเฟกต์ skill เป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะก็จะปั้นแบบคร่าวๆพลังอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะอยู่ที่สามดาวได้มาหนึ่งตัวเนาะในการอัพดาวก็ใช้ดิโต้หรือใช้การแลกเศษก็ได้นะคะสำหรับการที่จะเปลี่ยนเนาะหรืออัพดาวนั่นเองนะคะตัวนี้ถ้าใครชื่นชอบอยู่แล้วนะคะก็ปั้นได้นะแต่ถ้าใครไม่ชอบไม่อยากจะเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะเจ้าตัวหนูชมพูนี้เนี่ยจะเป็นธาตุพลังจิตนะพลังจิตอย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็นิสัยเรามาดูกันนิสัยเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของ speed นะคะความเร็วเนาะแล้วก็เรื่องของการโจมตีพิเศษนะคะ Special Attack นั่นเองนะเรามาดูกันต่อที่ค่าความสัมพันธ์กันบ้างนะคะค่าความสัมพันธ์ของเจ้าตัวหนูชมพูเนี่ยช่องแรกก็จะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคนก็จะเป็นทาปูเลเล่ระดับ S อีกสองตัวตัวนี้นะฮะอันนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ถือต้นหอมเนี่ยคือเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ตัวนี้น่าจะยังไม่เคยนะคะทุกคนตัวตรงกลางเนาะแล้วก็ช่องที่สองครบนะ เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีสโลโปเกนะคะแล้วก็บาเรียสนะคะแล้วมีมิวระดับ A อีกหนึ่งตัวเนาะช่องที่สามก็ damage นะคะอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีตัวนี้แล้วก็สไนท์นะคะแล้วมีระดับ A หนึ่งตัวเนาะส่วนช่องสุดท้ายนะคะสุดท้ายเนี่ยก็คือ Attack Bonus นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มียุกซี่กับอ่าอาร์คนอมนะฮะก็จะเป็นหนูฟ้าอ่าหนูฟ้ากับหนูเหลืองแล้วก็ชมพูนะฮะสามหนูเลยนะถ้าเล่นสามหนูน่าจะแบบอันนี้เนาะถ้ามันเข้ามาแบบครบครบสามหนูแล้วแบบเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเอาสามหนูเล่นอยู่ในทีมน่าจะน่าสนอยู่นะทุกคนเออแต่มันยังไม่เข้านะหนูฟ้ากับหนูเหลืองนะคะยุกซี่กับเจ้าตัวอาร์คนอมยังไม่เข้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่เรื่องของอาวุธกันเลยอาวุธตัวนี้เน้น speed นะเน้น speed กับ damage นะคะทุกคนก็ถ้าเป็นสีฟ้าสีฟ้า speed ก็คือตัวนี้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ damage ก็จะเป็น special attack เนาะก็คือตัวนี้อันนี้ damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical อีกสามนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage โจมตีพิเศษเนี่ยคือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ หรือใครไม่มีแบบเรื่องของ damage ไม่มี speed ก็ใส่เป็นป้องกันไปก่อนได้นะ ส่วน epic เผื่อใครจะปั้นยาวๆ แล้วใส่อาวุธม่วง อาวุธม่วงได้เยอะเนี่ย ก็คือ speed ตัวนี้มงกุฎคิงล็อกนะฮะเน้นเรื่องของ speed แล้วก็เน้นเรื่องของ damage damage มันก็คือจะใส่ critical ก็ได้นะ ก็จะเป็น damage ตัวนี้ อ่า หรือจะเป็นแบบที่มันบวกเรื่องของอ่าธาตุพลังจิตเนาะธาตุบวกธาตุพลังจิต skill damage skill ของธาตุพลังจิตนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หรือถ้าใครไม่มีก็ใส่ป้องกันอาวุธอื่นๆไปก่อนได้ เดี๋ยวเราลองใส่แอปเปิลให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลองในด่านต่อสู้ให้ดูให้ดูเอฟเฟกต์ skill แล้วแปลแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะมาดูว่าเอฟเฟกต์ skill ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างจะสู้กับระดับ S ตัวใหม่ตัวอื่นได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลย ตอนนี้เราเอาเจ้าตัวเอ็มริตนะฮะ หรือหนูชมพูนะ ลงสนามต่อสู้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill หนึ่งกันก่อนนะ skill มันก็จะเป็นพลังจิตทั้งหมดนะเพราะมีธาตุเดียวนะ ก็ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะฮะ สร้างความเสียหาย special attack หรือโจมตีโจมตีพิเศษเนาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายหรือศัตรูเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งรอบนะ หรือเป็นแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้หมายถึงว่าแบบออก skill อ่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยออก skill ไม่ได้หนึ่ง turn นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ skill นี้ เฮ้ย เป็นดาวนะ ดาวแบบพุ่งลงมาที่ศัตรูเนาะแบบเดี่ยวนะ มันตอนที่ skill ที่สองเลย skill ที่สองก็ธาตุพลังจิตนะโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนกัน Special Attack โจมตีพิเศษเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้หน่วยโจมตีนะคะสูงสุดของศัตรูเนี่ยคือไม่สามารถควบคุมได้นะฮะเป็นเวลาหนึ่ง turn หรือหนึ่งรอบนั่นเองนะ เดี๋ยวดูกันเอฟเฟกต์เป็นไงบ้าง เฮ้ย สวยอยู่นะ แต่มันไวไปหน่อยนึงนะสำหรับ skill สองของมันนั่นเอง มาต่อกันที่ skill ulti เลยนะคะ ulti ของเจ้าตัวหนูชมพูเนี่ยก็คือโจมตีเป้าหมายหรือศัตรูนะคะทั้งหมดนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย special attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้แบบศัตรูเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ หรือออก skill ไม่ได้เป็นเวลาหนึ่ง turn นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขึ้นอยู่กับว่ารอบนั้นมันจะติดหรือไม่ติดนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ปั๊บเอ้ย สวยนะ เฮ้ย น่ารักมาก skill นี้เฮ้ย เอฟเฟกต์มันสวยนะ ถ้าเทียบกับระดับ S เนี่ย คือก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ออกแนวแบบหวานๆไปเนาะ มามาดูที่ skill หนึ่งต่อปุ๊บ เนี่ย มีดาวพุ่งลงมานะ แบบเดียว เราให้ดู ulti อีกรอบนึงไปเลย ปั๊บ หุยน่ารักมาก อยากเห็นหนูเหลืองกับหนูฟ้าแล้วอะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ulti น่าจะไอสวยหรือน่ารัก ไม่แพ้กับตัวหนูชมพูเลยนะว่าได้นะคะ skill สองไปปั๊บ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูแบบทีมเนาะ ทีมแบบสามตัวพลังจิตอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ มากด ulti ไปเลย ปึ๊บ อันนี้ skill ค่อนข้าง อ่าเรื่องของแบบสาม skill นี้คือคล้ายๆกันก็คือศัตรูเนี่ย ถ้าโดน skill แล้วมันจะมีโอกาสหกสิบบ้างแปดสิบบ้าง แล้วแต่บาง skill เนาะแต่ ulti เนี่ยหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ มีโอกาสหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ย คือออกเรื่องของแบบออก skill ไม่ได้ใน turn นั้นไปเลยอะ่ะ เออ มันจะมีแบบด้านสัญลักษณ์ด้านบนที่เป็นแบบเหมือนติดอันนี้สัญลักษณ์ไว้อะ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้ามันขึ้นนะ เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันจะมีสีแบบดำๆขึ้นมาแบบเนี้ยทำให้แบบศัตรูออก skill ไม่ได้นะฮะ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ กด skill หนึ่งไปปั๊บเรียบร้อย ถือว่าเป็นตัวหนูชมพูที่แบบว่า ulti น่ารักมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูดูแบบสามตัวนะคะระดับ S สามตัวทีมพลังจิตกันเลยวันนี้เราเอาลงสามตัวนะคะให้ดูแบบตัวพลังจิตเนาะถ้าเอาลงห้ามันจะจบไวไปนะคะทุกคนแบบมันจะไม่ทันได้ดูแบบหนูชมพูตีเนาะก็เดี๋ยวเอาตัวระดับ S พัทนะคะจริงๆว่าจะเอาระดับ S แล้วบางตัวมันไม่ได้ปั้นแล้วนะก็เลยเอา S พัทมาเพิ่มก็คือเจ้าตัวมิวนะมิวออริจินแล้วก็มีเคซิเลียมีหนูชมพูนะคะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ย skill มันก็น่ารักเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์แบบ เนี่ยบอกไม่ถูกอะทุกคนมันเป็นแบบสัญลักษณ์ที่แบบขึ้นมา มันทำให้แบบถ้าตัวหนูชมพูมันออก skill นะคะ ก็คือตัวที่มันโดนอะแล้วมันติดสัญลักษณ์นั้นก็คือจะแบบออก skill ไม่ได้หนึ่ง turn นะ มันเป็นแบบ skill แบบควบคุมเนาะ ให้ฝั่งศัตรูออกแบบ skill ไม่ได้หนึ่ง turn นั่นเอง มิวช่วงแรกๆผู้เล่นใหม่ก็ปั้นยาวๆได้นะ เพราะว่ามันได้เศษมาได้อัพดาวแบบ ไวนะฮะ อัพดาวเพิ่มขึ้นไวนั่นเอง เออแค่มิวนี่ก็ไปหมดแล้วแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยูซีไม่ได้ ulti ไอตัวหนูชมพูไม่ได้ ulti แล้วนะ ปั๊บ ได้ไหม นี่หนูชมพู ulti นี่ได้ ulti อยู่ ดู ปึ๊บอือ เนี่ยน่ารักมาก มีลุงขึ้นมาด้วย ปึ๊บ นี่เจอมิว origin skill ใส่ไปเรียบร้อยนะคะ ก็มานี้สำหรับการรีวิวเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวหนูชมพูหรือเอ็มริตนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะก็ถ้าในอนาคตถ้ามันมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของแบบยุงซี่กับอาร์คนอมเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาลองให้แบบสามตัวเนาะเออสามตัวอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ถ้ามันมามีเข้ามานะฮะแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เข้าเนาะมันเข้าแค่หนูชมพูอย่างเดียวนะคะสำหรับตัวตระกูลหนูตัวนี้นะความน่าเล่นคือมันไม่มีใครปั้นนะสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นความชื่นชอบส่วนตัวแล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบตัวนี้ส่วนตัวเนี่ยและเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถปั้นเล่นได้นะคะในเซิร์ฟแบบเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าเล่นยาวๆไปแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่เหมาะนะในการเล่นเนาะระยะยาวนั่นเองก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวหนูชมพูหรือเอ็มริตนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ